คุณกำลังรับชมรับฟังกับเรื่องใหญ่ ๆ ที่คุณคาดไม่ถึงกับ Global Gauge Official
และผมโรมานอฟครับ
และดิฉันค่ะ นาตาชา
ใน Global Case Official Podcast อีกครั้งนะครับสำหรับใน อี พี นี้เราจะมาค้นหาเรื่องใหญ่ ๆ อะไรกันดีครับ
ช่วงนี้เห็นหลายประเทศออกมาประกาศว่าตัวเองเป็นมหาอำนาจกันทั้งนั้นเลย ทั้งจีน สหรัฐ รัสเซีย
แล้วถ้าเรามองกันเป็นรายศตวรรษ ตั้งแต่ศตวรรษที่ หนึ่ง ถึงศตวรรษปัจจุบัน ใครเป็นผู้นำที่ทรงอำนาจที่สุดในแต่ละศตวรรษคะ
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ แต่ถ้าย้อนไปถึงช่วงศตวรรษแรก ๆ มันยังไม่มีประเทศครับ แต่เป็นการรวมดินแดนหรืออาณาจักรต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน ภายใต้อำนาจสูงสุดของจักรพรรดิ เช่น จักรวรรดิโรมัน จักรวรรดิอังกฤษ จักรวรรดิญี่ปุ่น ซึ่งครอบคลุมหลายชนชาติและวัฒนธรรมที่แตกต่างเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งแต่ละจักรวรรดิก็ได้ทิ้งมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าไว้ให้คนรุ่นหลัง จนบางครั้งอิทธิพลของพวกเขายังคงปรากฏให้เห็นในชีวิตประจำวันของพวกเรา และบ่อยครั้งครับที่จักรวรรดิหนึ่งเคยมีอำนาจเหนือกว่าจักรวรรดิอื่น แต่ท้ายสุดก็ล่มสลาย วัฒนธรรมที่เคยรุ่งเรืองก็หายไป หรือไม่ก็ผสมผสานเข้ากับจักรวรรดิใหม่ และสืบทอดมาจนถึงพวกเราครับ
แล้วในศตวรรษที่ หนึ่ง เป็นจักรวรรดิไหนคะที่โดดเด่นที่สุด
คริสตศตวรรษที่ หนึ่ง ให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่ หนึ่ง ถึงปีคริสตศักราชที่ ร้อย ถือเป็นช่วงเวลาของจักรวรรดิโรมันครับ โดยออกัสตัสเป็นจักรพรรดิองค์แรกของโรมัน ซึ่งการก้าวขึ้นมาของเขาก็ไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะต้องกำจัดพระนางคลีโอพัตรา ในสงครามกลางเมืองที่ยาวนานของสาธารณรัฐโรมัน เมื่อการเมืองสงบ ออกัสตัสสามารถรวมอำนาจในจักรวรรดิโรมันได้อย่างแข็งแกร่ง ก็เริ่มแผ่ขยายอำนาจไปทั่วทั้งยุโรป แอฟริกา และตะวันออกกลาง และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดในยุคจักรวรรดิเรืองอำนาจคือ กฎหมายของโรมันครับ ซึ่งถือเป็นต้นแบบกฎหมาย และมีอิทธิพลไปทั่วโลกในเวลาต่อมาเลยนะครับ
แค่เริ่มต้นก็สนุกแล้วนะคะ งั้นไปต่อศตวรรษที่ สอง กันเลยค่ะ
คริสตศตวรรษที่สองต้องยกให้ราชวงศ์ฮั่นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ถือว่าได้นำพาอารยธรรมจีนเข้าสู่ยุคทองเลยก็ว่าได้ ในช่วงเวลานี้ ราชวงศ์ฮั่นได้พิชิตดินแดนกว้างใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และพัฒนาระบบราชการที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้การปกครองอาณาจักรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับความสำคัญของอาณาจักรฮั่นคือการเกิดขึ้นของกระดาษเป็นครั้งแรกของโลก ซึ่งถือเป็นสินค้าที่เกิดจากเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโฉมหน้าการจดบันทึกเลยก็ว่าได้ การค้นพบนี้ทำให้เศรษฐกิจเฟื่องฟู มีการขยายตัวทางการค้า โดยเฉพาะผ่านในเส้นทางสายไหม มีการค้าขายสินค้ากับจักรวรรดิโรมัน จักรวรรดิพาเทียนในตะวันออกกลาง เอเชียใต้ทางอินเดีย และดินแดนญี่ปุ่นในปัจจุบัน
โอ้โห
ในฐานะคนเอเชียก็อดภูมิใจไม่ได้นะคะ งั้นไปต่อศตวรรษที่ สาม กันค่ะ
คือศตวรรษที่ สาม ผมให้จักรวรรดิเปอร์เซีย ถือเป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่มีความรุ่งเรือง และมีอิทธิพลมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันตก การก้าวขึ้นมาของเปอร์เซียคือ การพิชิตจักรวรรดิพาเซียน และในยุครุ่งเรืองของจักรวรรดิเปอร์เซีย ได้ครอบครองพื้นที่ในอิรัก อิหร่าน และบางส่วนของคาบสมุทรอาหรับ เอเชียกลาง และเอเชียใต้ในปัจจุบันเลยทีเดียว หนึ่งในผู้ปกครองที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือพระเจ้าชาปูที่หนึ่งในรัชสมัยของพระองค์ จักรวรรดิได้เห็นการพัฒนาการของรัฐบาลกลาง และการจัดการด้านการทหารที่มีประสิทธิภาพครับ
ไปต่อศตวรรษที่ สี่ กันค่ะ
คริสตศตวรรษที่ สี่ คงต้องให้จักรวรรดิคุปตะครับ ถือเป็นหนึ่งในรัฐทางการเมืองและการทหารที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือของอินเดียเลยก็ว่าได้ ช่วงพีคของจักรวรรดิคุปตะคือรัชสมัยของพระเจ้าจันทรคุปตะที่หนึ่งครับ ภูมิภาคนี้มีความเจริญรุ่งเรืองและเติบโตอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ประมาณคศ สามร้อยยี่สิบ ถือเป็นยุคทองในประวัติศาสตร์อินเดียเลยแหละครับ เพราะทั้งศิลปะวิทยาการศาสนามีความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะศาสนาฮินดูได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวาง ขณะเดียวกันพุทธศาสนาก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในสังคมอีกด้วย
ถือเป็นก้าวย่างที่สำคัญในการเติบโตของศาสนาเลยนะคะ ไปต่อค่ะ ศตวรรษที่ ห้า
คริสตศตวรรษที่ ห้า ผมขอเป็นหาน Dynasty ครับ ชาวหานเป็นกลุ่มชนเผ่าเร่ร่อนที่มีต้นกำเนิดมาจากคาซัคสถานในปัจจุบัน แต่ไม่ได้มีสถานะเป็นราชวงศ์อย่างเป็นทางการเหมือนกับราชวงศ์อื่นๆนะครับ ซึ่งต่างจากราชวงศ์หมิงหรือว่าราชวงศ์โจว ชาวหานมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งเอเชียและยุโรปเลยแหละครับ แต่โด่งดังในด้านความดุร้าย ด้วยความชำนาญการขี่ม้า การยิงธนู ผสานกับกลยุทธ์โจมตีทำให้พระเจ้ารูจิล่ารวบอำนาจไว้ได้ด้วยความสามารถทางการรบที่คนเมืองต้านไม่ไหวครับ ในปีคริสต์ศักราช สี่ร้อยสามสิบสอง ดินแดนของพวกเขาแผ่ขยายครอบคลุมตั้งแต่เหนือคาบสมุทรบอลแคน เลยไปถึงอิตาลีในยุโรปตะวันออก และจากการที่พวกเขาปราบจักรวรรดิโรมันตะวันออกได้ ทองคำจำนวนมหาศาลจึงตกอยู่ในครอบครองครับ
เป็นช่วงเวลาที่คนป่าปกครองคนเมืองเลยนะคะ แล้วศตวรรษที่ หก นี่ใครคะ
ศตวรรษที่ หก ต้องยกให้จักรวรรดิไบเซนไทน์ซึ่งแลกมากับจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันครับ จักรพรรดิคอนสแตนตินที่ หนึ่ง ย้ายเมืองหลวงของจักรวรรดิโรมันไปยังไบแซนเทียม ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรุงคอนสแตนติโนเปิล ซึ่งปัจจุบันก็คือกรุงอิสตันบูลเมืองหลวงของตุรกี จักรวรรดินี้ถึงจุดสูงสุดภายใต้การปกครองของพระเจ้าจัสติเนียนที่ หนึ่ง ครับ โดยสามารถยึดครองอิตาลีและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้เกือบทั้งหมด และเวลานั้นชาวไบเซนไทน์กลายเป็นผู้พิทักษ์กฎหมายและวัฒนธรรมโรมัน และการบัญญัติกฎหมายและการบริหารของโรมันก็เกิดขึ้นในช่วงรัชสมัยของจักรวรรดิไบเซนไทน์นี่แหละครับ
เศร้าเลยนะคะจักรวรรดิโรมันที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่หนึ่งล่มสลายไปซะแล้ว
ผมไปต่อที่ศตวรรษที่ เจ็ด เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาของคอลิฟะห์อาหรับ เป็นรัฐทางการเมืองและศาสนาที่ก่อตั้งขึ้นหลังจากการสิ้นพระชนม์ของศาสดามูฮัมหมัดครับ รัฐคอลิฟะห์อาหรับได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วมากครับ จนกลายเป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุด และทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้การปกครองของราชวงศ์อุมัยยะห์ครับ จักรวรรดินี้ปกครองไปทั่วทั้งแอฟริกาเหนือ ยุโรปใต้ คาบสมุทรอาหรับ เทือกเขาคอเคซัส และอินเดียตะวันตก อาณาจักรคอลิฟะห์อาหรับจึงกลายเป็นแหล่งหลอมรวมความรู้ของอินเดีย เปอร์เซีย และกรีกเข้าด้วยกัน และความรู้นี้ก็แผ่กระจายไปทั่วทุกมุมของจักรวรรดิเลยแหละครับ
ถือเป็นตัตศิลาแห่งศตวรรษที่ เจ็ด เลยนะคะ ไปต่อในศตวรรษที่ แปด เลยค่ะ
คริสตศตวรรษที่ แปด ผมยกให้ราชวงศ์ถังครับ ช่วงเวลานี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำยุคทองของจีนอีกยุคเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัชสมัยของจักรพรรดิซวนจง ในช่วงเวลานี้ดินแดนของแคว้นถังแผ่ขยายจากทางตอนเหนือของมองโกเลีย ไปจนถึงเวียดนามทางตอนใต้ และจากอัฟกานิสถานทางตะวันตก ไปจนถึงคาบสมุทรเกาหลีทางตะวันออกเลยทีเดียวครับ ลักษณะเด่นของราชวงศ์ถังคือความแข็งแกร่งทางการทหาร ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ และการผสมผสานวัฒนธรรมนานาชาติที่เฟื่องฟู เมืองหลวงสองแห่งคือฉางอานและลั่วหยาง กลายเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนความรู้ ศิลปะและการค้าขาย โดยมีชาวต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลกมาพบปะกัน พุทธศาสนาได้รับการสนับสนุนจากราชสำนักทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างจีนกับอินเดีย รวมทั้งการสร้างวัดวาอารามมากมายทั่วประเทศ
ราชวงศ์ถังนี่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ไปต่อในศตวรรษที่ เก้า ค่ะ
คริสตศตวรรษที่ เก้า ผมให้อาณาจักรอาบาซียะฮ์ครับ ถือเป็นยุคทองของศาสนาอิสลามอีกช่วงเวลาหนึ่งเลยครับ ภายใต้การปกครองของฮารุนอัลราชิด จักรวรรดินี้ได้เติบโตอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านการขยายอาณาเขต และการเติบโตทางวัฒนธรรมเลยนะครับ พื้นที่กรุงแบกแดดกลายเป็นศูนย์กลางการศึกษา วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ การแพทย์ และศิลปะ ในช่วงเวลานี้รัฐบาลยังได้สนับสนุนให้มีการแปลผลงานทางวิทยาศาสตร์ และวรรณกรรมจากกรีกโบราณเป็นภาษาอาหรับอีกด้วยครับ
ถือเป็นยุคเฟื่องฟูของศาสนาอิสลามเลยนะคะ ไปต่อในศตวรรษที่ สิบ เลยค่ะ
คริสตศตวรรษที่ สิบ จักรวรรดิไบแซนไทน์ในสมัยพระเจ้าบาซิลที่ หนึ่ง และพระเจ้าบาซิลที่ สอง คือช่วงเวลาสำคัญในการฟื้นฟูจักรวรรดิไบแซนไทน์ให้กลับสู่ยุคแห่งความแข็งแกร่ง และการขยายตัวอีกครั้งครับ ในครั้งนี้จักรวรรดิไบแซนไทน์ได้กลับมามีอำนาจ และแผ่ขยายอิทธิพลจากคาบสมุทรบอลข่าน ไปยังจนถึงส่วนของอาณาจักรโรมันในอดีต และแผ่ขยายไปไกลถึงดินแดนรัสเซีย เมื่ออ้างอิงจากแผนที่ในปัจจุบัน
การฟื้นตัวจักรวรรดิไบเซนไทน์ได้รับแรงหนุนจากความรู้ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่เพิ่มมากขึ้นครับ โดยเฉพาะในด้านการเดินเรือและการแพทย์ ที่ทำให้จักรวรรดิไบเซนไทน์มีความได้เปรียบเหนือคู่แข่งอย่างมากในเวลานั้น
นี่ใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ แล้วศตวรรษที่ สิบเอ็ด ล่ะคะ เป็นใคร
ศตวรรษที่ สิบเอ็ด ต้องยกให้ราชวงศ์ซ่งครับ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่น่าเศร้าสำหรับการล่มสลายของราชวงศ์ถังครับ แม้ราชวงศ์ถังจะสูญหายไป แต่ก็ถือว่าได้หยั่งรากลึกทางวัฒนธรรมลงในสังคมจีนครับ ในขณะเดียวกัน ราชวงศ์ซ่งได้แสดงให้เห็นถึงความโดดเด่นออกมาในหลายด้าน โดยเฉพาะด้านวัฒนธรรม เทคโนโลยี และเศรษฐกิจ ในยุคนี้ราชวงศ์ซ่งได้พัฒนาระบบราชการที่มีประสิทธิภาพด้วยการสอบ สนับสนุนคนดีมีความรู้เข้าสู่ระบบราชการ พัฒนาสถาปัตยกรรมเมือง และระบบชลประทานทำให้การเกษตรมีประสิทธิภาพสูงสุด หนึ่งในความก้าวหน้าที่สำคัญ คือการพิมพ์ด้วยแท่นแม่พิมพ์ไม้ทำให้หนังสือเข้าถึงผู้คนง่ายขึ้น ความรู้แพร่หลาย การศึกษาเติบโตอย่างรวดเร็ว บทกวีและวรรณกรรมถูกผลิตขึ้นอย่างมากมาย อีกเรื่องก็คือ ดินปืนถูกนำไปใช้ในทางการทหารเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ยังมีการผลิตเหล็กและเหรียญเงิน มีการค้าขายที่เชื่อมต่อกับเศรษฐกิจโลก นอกจากนี้ ศิลปะการเขียนพู่กันและการเขียนภาพบิวทิวทัศน์ได้เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด ทำให้ศตวรรษนี้เป็นช่วงที่ราชวงศ์ซ่งทิ้งมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญไว้มากมายเลยแหละครับ
ชื่นชมกับซ่งนะคะ แต่ก็น่าเศร้าอีกแล้วกับถัง ไปต่อศตวรรษที่ สิบสอง เลยค่ะ
คริสตศตวรรษที่ สิบสอง ขอยกให้ Holy Roman Empire หรือจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ครับ โดย King Frederick Barbarossa คือผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของ Holy Roman Empire ครับ จุดเด่นคือการผสมผสานระหว่างอำนาจทางการเมืองและศาสนา พระองค์ทรงแสวงหาการฟื้นฟูความรุ่งเรืองในอดีตของจักรวรรดิโรมัน ผ่านการปฏิรูปการปกครองและเศรษฐกิจ แทนที่จะเอาแต่พึ่งพาพระสันตะปาปา พระองค์กลับเจรจาต่อรองกับสมเด็จพระสันตะปาปาโดยตรงทำให้จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในช่วงศตวรรษที่ สิบสอง เป็นช่วงเวลาแห่งความซับซ้อนทางการเมือง และการพัฒนาการที่สำคัญในประวัติศาสตร์ยุโรปเลยก็ว่าได้ จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์มีบทบาทสำคัญในการรวมดินแดนต่างๆ ในยุโรปภายใต้การปกครองแบบรวมศูนย์ครับ ให้เข้าใจง่ายๆ คือ จักรวรรดิทำหน้าที่เป็นป้อมปราการทางการเมืองและการทหาร ส่วนศาสนจักรทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณ มรดกของจักรวรรดิ Holy Roman Empire นี้คือการสร้างสมดุลทางอำนาจ และอัตลักษณ์ของยุโรปยุคกลาง และยุโรปยุคใหม่ตอนต้นเลยล่ะครับ
แสดงว่านี่ก็เป็นยุคทองของศาสนาคริสต์เลยนะคะ ไปต่อศตวรรษที่ สิบสาม เลยค่ะ
ในศตวรรษที่ สิบสาม ไม่มีใครยิ่งใหญ่เกินจักรวรรดิมองโก แน่นอนครับ เจงกิสข่านทำให้อาณาจักรนี้เติบโตขึ้นจนเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยล่ะครับ พื้นที่ปกครองของจักรวรรดิมองโก ครอบคลุมพื้นที่จากเอเชียตะวันออก ไปจนถึงยุโรปตะวันออก โดยผ่านการเข้ารบ และบุกยึดด้วยวิธีทางการทหารที่มีประสิทธิภาพ ชาวมองโกมีความเชี่ยวชาญในการใช้ยุทธศาสตร์การรบที่หลากหลาย และมีระบบโลจิสติกในการขนส่งเสบียง และขนส่งกองกำลังที่ยอดเยี่ยมครับ ต่อมาภายใต้การปกครองของกุบไลคาน จักรวรรดิมองโกได้ส่งเสริมการค้าระหว่างตะวันออกและตะวันตก ทำให้เส้นทางสายไหมกลับมาคึกคักอีกครั้ง ส่งผลให้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ความรู้และเทคโนโลยี ผู้นำมองโกสนับสนุนให้มีการเปิดรับและปรับใช้ความรู้จากหลากหลายวัฒนธรรม ทั้งศาสนา ศิลปะ และวิทยาการ ซึ่งทำให้เกิดการผสมผสานอันหลากหลายภายในจักรวรรดิมองโก นอกจากนี้มองโกยังนำระบบการปกครองที่เปิดกว้างและยืดหยุ่น แต่มีการจัดเก็บภาษีอย่างมีประสิทธิภาพ จักรวรรดิมองโกในศตวรรษที่ สิบสาม จึงไม่ใช่เพียงแค่จักรวรรดิแห่งการพิชิตทางการศึกเท่านั้นครับ แต่ยังเป็นสื่อกลางของวัฒนธรรมและเศรษฐกิจในยุคกลางทีเดียว
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ามองโกจะเคยเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไปต่อศตวรรษที่ สิบสี่ ค่ะ
ศตวรรษที่ สิบสี่ ราชวงศ์หมิงก้าวขึ้นมาแทนจักรวรรดิมองโกที่ล่มสลายไปครับ ราชวงศ์หมิงหรือหมิงกัวได้ก้าวขึ้นเป็นกำลังสำคัญในการรักษาเสถียรภาพไม่ให้เกิดความวุ่นวายในประเทศจีน โดยจักรพรรดิหงออู่ได้ปลดแอกจากการปกครองของมองโกครับ ราชวงศ์หมิงเน้นสร้างระบบราชการที่เข้มแข็ง เพื่อหากวันใดผู้นำที่แข็งแกร่งเสียชีวิตลง ระบบที่เข้มแข็งก็จะดำเนินต่อไปได้ครับ หมิงกัวได้สถาปนาระบบสอบจอหงวน เพื่อคัดเลือกขุนนางอย่างยุติธรรมและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้คนดีเข้าสู่ระบบ นอกจากนี้ทางบกกำแพงเมืองจีนได้รับการบูรณะและขยายออกไปอย่างน่าเกรงขามที่สุด ขณะเดียวทางน้ำก็มีการเดินทะเลอันทะเยอทะยานของเจิ้งเหอ ระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ทำให้เกิดการค้าทางทะเลที่เฟื่องฟู มันได้ช่วยหล่อหลอมเศรษฐกิจให้เฟื่องฟู และสร้างรายได้มหาศาลให้กับราชวงศ์หมิง และเป็นภาพสะท้อนของอำนาจและความมั่งคั่งของจีนต่อโลกภายนอกอีกด้วย การสำรวจทางทะเลนี้ไม่เพียงแต่สร้างความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศอื่น ๆ นะครับ แต่ยังแสดงถึงความสามารถของหมิงกัวด้านการเป็นหนึ่งในมหาอำนาจทางทะเล ยุคแรกของโลกเลยทีเดียว ในเชิงวัฒนธรรม ยุคสมัยนั้นก็งดงามไม่แพ้ใครครับ
ช่างฝีมือสร้างสรรค์เครื่องเคลือบดินเผาอันวิจิตรบรรจง เครื่องเขินที่รังสรรค์อย่างประณีต และสิ่งทออันหรูหรา ยกระดับความมีชีวิตชีวาให้กับชีวิตประจำวันครับ
จักรวรรดิมองโกลขึ้นเร็วลงเร็วจังเลยนะคะ ต่อที่ศตวรรษที่ สิบห้า ค่ะ
ศตวรรษที่ สิบห้า คงต้องเป็นจักรวรรดิออตโตมันครับ โดยจักรวรรดินี้เริ่มเข้าสู่เวทีโลกด้วยการขยายอำนาจอย่างมีนัยสำคัญ หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญก็คือ การพิชิตกรุงคอนสแตนติโนเปิลในปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม โดยสุลต่านเมห์มิดที่ สอง ครับ ในการพิชิตครั้งนี้ไม่เพียงแต่ยุติจักรวรรดิไบแซนไทน์ที่ยืนยาวมากว่า หนึ่งพัน ปีนะครับ แต่ยังเปลี่ยนศูนย์กลางการค้าและการเมืองของภูมิภาคนี้ ให้กลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของจักรวรรดิออตโตมันเลยครับ นอกจากนี้ออตโตมันยังแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นทางวัฒนธรรม และการปกครอง โดยการเปิดโอกาสให้ประชาคมหลายเชื้อชาติ และศาสนาอยู่ร่วมกันอย่างสันติผ่านระบบ Millet System โดยการอนุญาตให้กลุ่มชนต่างๆ ปกครองตนเองภายใต้กฎหมายท้องถิ่น เมื่อการเมืองนิ่ง วิทยาการทางทหาร การค้าและศิลปะก็เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องครับ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น เช่นมีสร้างมัสยิด สร้างป้อมปราการที่เป็นเอกลักษณ์ ก็เช่น มัสยิดป้อมสุลต่านเมเหม็ดเนี่ยแหละครับ
นี่คือต้นกำเนิดชาวตุรกีเลยนะคะเนี่ย เชิญต่อศตวรรษที่ สิบหก เลยค่ะ
ศตวรรษที่ สิบหก ผมขอยกให้จักรวรรดิสเปนครับ โดยพระเจ้าชาร์ลที่ ห้า และพระเจ้าฟิลิปที่ สอง ได้ทำให้จักรวรรดิสเปนได้ยืนอยู่ในจุดสูงสุดของการเป็นมหาอำนาจโลก สเปนได้ขยายอาณานิคมไปทั่วทั้งอเมริกา การค้นพบโลกใหม่ภายหลังการเดินเรือของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสในปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครับ ซึ่งนำไปสู่การพิชิตอาณาจักรแอซเท็กและอาณาจักรอินคาทำให้ทรัพย์สมบัติมหาศาลจากทวีปอเมริกาหลั่งไหลเข้าสู่สเปน เพิ่มพูนทั้งความมั่งคั่งและอำนาจ ในช่วงเวลานี้จักรวรรดิสเปนสามารถควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในทวีปอเมริกา แอฟริกา เอเชีย และโอเชียเนียได้เลยแหละครับ จึงไม่น่าแปลกใจที่จักรวรรดิสเปนได้รับการขนานนามว่าจักรวรรดิที่ดวงอาทิตย์ไม่เคยตกดิน ด้วยกองทัพเรือที่แข็งแกร่งครับทำให้จักรวรรดิสเปนสามารถสร้างและรักษาความเป็นใหญ่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และมหาสมุทรแอตแลนติกได้อย่างต่อเนื่องยาวนานเลยละครับ ส่วนด้านศิลปะและวัฒนธรรม การก่อตั้งมาดริดเป็นเมืองหลวงก็ช่วยพัฒนาสถาปัตยกรรมและศิลปะที่สร้างเสริมความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญครับ และในฐานะจักรวรรดิที่พระเป็นเจ้าไม่เคยละสายตา จักรวรรดิสเปนในศตวรรษที่ สิบหก จึงเป็นภาพสะท้อนของอำนาจและความยิ่งใหญ่ที่ในยุคนะครับ
นี่เป็นกองเรือระดับโลกรุ่นแรก ๆ เลยนะคะนี่ ต่อที่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ค่ะ
คริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ผมขอเป็นจักรวรรดิโมกุลครับ ในยุครุ่งเรืองโมกุลมีอำนาจมหาศาลในทวีปอินเดีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้การปกครองของอักบาร์ จาฮันกีร และชาจาฮัน และด้วยรากฐานที่สืบย้อนไปถึงเอเชียกลาง ราชวงศ์โมกุลจึงมักเชื่อมโยงกับบรรพบุรุษชาวมองโกล รัชสมัยของพวกเขาได้นำพายุคทองแห่งศิลปะและวิทยาศาสตร์ การผสมผสานอันเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมอิสลาม เปอร์เซีย และฮินดูเข้าด้วยกัน โดยทิ้งร่องรอยความมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมไว้ในอินเดียและปากีสถานยุคปัจจุบันครับ
ไปต่อที่ศตวรรษที่ สิบแปด ค่ะ
ในศตวรรษที่ สิบแปด ต้องยกให้จักรวรรดิอังกฤษครับ พวกเขาได้สถาปนาตนเองเป็นมหาอำนาจระดับโลก โดยก้าวเข้าสู่ความเป็นมหาอำนาจทางทะเล และอาณานิคมที่ยิ่งใหญ่ของโลก ในชื่อบริเตนใหญ่ครับ ด้วยเส้นทางการแพร่กระจายอิทธิพลจากทวีปอเมริกาเหนือ ไปยังอินเดียและแอฟริกา ทำให้จักรวรรดิขยายตัวขึ้นอย่างมาก สิ่งหนึ่งที่ทำให้จักรวรรดิอังกฤษเข้มแข็งขึ้นมากก็คือ การปฏิวัติอุตสาหกรรม จักรวรรดิอังกฤษได้เพิ่มอานุภาพกองทัพเรืออย่างที่ไม่มีใครเทียบได้ อิทธิพลของจักรวรรดิก็แผ่ขยายออกไปอย่างกว้างขวางครับ พวกเขาได้นำระบบกฎหมาย รูปแบบสถาปัตยกรรม และระบบการปกครอง พร้อมกับฝังภาษาอังกฤษไว้ในวัฒนธรรมต่างๆ ทั่วโลกเลยครับ เมื่ออดีตอาณานิคมของอังกฤษได้รับเอกราช จักรวรรดิอังกฤษก็เปลี่ยนเป็นเครือจักรภพครับ คือแทนที่จะตัดสัมพันธ์โดยสิ้นเชิง ก็ให้ประเทศที่เพิ่งได้รับเอกราชใหม่ เลือกว่าจะรักษาความสัมพันธ์กับสหราชอาณาจักรต่อไปหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น เมื่ออังกฤษและสกอตแลนด์รวมเป็นหนึ่งเดียว การพัฒนาของระบบประชาธิปไตยผ่านระบบรัฐสภาที่มีความสมดุลยิ่งขึ้นทำให้กลายเป็นแบบอย่างการปกครองของหลายประเทศเลยล่ะครับ ยุคนี้ยังเห็นถึงความก้าวหน้าทางวัฒนธรรมและวิทยาการ ส่งเสริมการศึกษาและปัญญาชน เช่น ไอแซค นิวตัน ที่มีผลงานสำคัญในแวดวงวิทยาศาสตร์ จักรวรรดิอังกฤษยังเติบโตเป็นศูนย์กลางทางศิลปะ วรรณกรรม และปรัชญา ที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมโลกอย่างกว้างขวางเลยล่ะครับ เรียกได้ว่าศตวรรษที่ สิบแปด เป็นยุคที่จักรวรรดิอังกฤษ สร้างฐานอันมั่นคง เพื่อจะก้าวสู่การเป็นมหาอำนาจชั้นนำในศตวรรษถัดไปครับ
มาเหนือเมฆมากเลยนะคะ ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมคนทั่วโลกถึงพูดภาษาอังกฤษกัน ไปต่อที่ศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ
ศตวรรษที่ สิบเก้า ผมขอยกให้จักรวรรดิรัสเซียนะครับ เพราะนี่คือหนึ่งในอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดของโลกอันดับ สาม ในประวัติศาสตร์โลก รองจากจักรวรรดิอังกฤษ และจักรวรรดิมองโกลเลยแหละครับ ซึ่งภายใต้การปกครองของจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่ หนึ่ง และจักรพรรดินิโคลัสที่ สอง รัสเซียมีดินแดนครอบคลุมจากยุโรปตะวันออกไปทั่วทั้งแปซิฟิกครับ การขับเคลื่อนสู่ศตวรรษใหม่ทำให้โลกได้เห็นถึงความพยายามในการปฏิรูปประเทศ โดยมีการสั่งเลิกทาสในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปด ร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการปรับปรุงเศรษฐกิจและสังคมครับ ทางด้านการคมนาคม มีการสร้างทางรถไฟสายทรานส์ไซบีเรีย เพื่อเปิดโอกาสในการเชื่อมโยงและควบคุมพื้นที่อันกว้างใหญ่และห่างไกลของจักรวรรดิรัสเซียครับ ส่วนทางด้านวัฒนธรรม จักรวรรดิรัสเซียในยุคนี้ก็ยังรุ่งเรืองด้วยผลงานทางวรรณกรรมและศิลปะจากเหล่าบุคคลสำคัญอย่างลีโอ ตอลสตอย และฟิโอดอร์ ดอสโตเยฟสกี้อีกด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับ การที่รัสเซียกลายเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในภูมิรัฐศาสตร์ยุโรป ก่อให้เกิดความขัดแย้งสำคัญสำคัญมากมายเลยครับ อาทิสงครามนโปเลียนและสงครามไครเมีย ทั้งนี้ก็เพื่อรักษาทรัพยากรอันมหาศาลและทำเลที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ เพื่อที่จะทำให้รัสเซียมีอิทธิพลอย่างมากต่อกิจการโลกครับ นอกจากนี้ยังเผชิญกับความท้าทายจากภายใน ทั้งการต่อต้านเชิงการเมืองและความขัดแย้งทางสังคม ที่สะท้อนถึงความไม่พอใจต่อการปกครองของราชวงศ์ซาร์และความตึงเครียดดังกล่าวเป็นปัจจัยหนึ่งที่นำไปสู่การปฏิวัติในศตวรรษต่อมาครับ
สุดท้ายก็ต้องปรับตัวไปตามบริบทโลกนะคะรัสเซีย ไปต่อที่ราสุดท้ายในศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ แทนแทนแท
ศตวรรษที่ ยี่สิบ คงเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากสหรัฐอเมริกา การก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจระดับโลกที่ทรงอิทธิพล การมีส่วนร่วมในสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง และครั้งที่ สอง ไม่เพียงแต่ส่งเสริมเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมนะครับ แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองที่ทำให้สหรัฐกลายเป็นผู้นำในเวทีระหว่างประเทศอีกด้วย ภายหลังสงครามสหรัฐก็ได้ริเริ่มก่อตั้งสหประชาชาติ เพื่อให้มีบทบาทสำคัญในการสร้างความมั่นคงระหว่างประเทศครับ และในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นยุคแห่งการต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมือง นำโดยบุคคลสำคัญเช่น มาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ ซึ่งการขับเคลื่อนในครั้งนั้นส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและกฎหมาย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเชื้อชาติได้สำเร็จครับ นอกจากนี้การแข่งขันด้านอวกาศกับสหภาพโซเวียต ก็นำไปสู่การเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกโดยนักบินอวกาศอเมริกันในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เศรษฐกิจของสหรัฐยังเติบโตอย่างต่อเนื่องจากการปฏิวัติเทคโนโลยี โดยมีอุตสาหกรรมสารสนเทศและนวัตกรรมเป็นหัวใจสำคัญครับ เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตจนถึงวงการบันเทิงทำให้สหรัฐกลายเป็นผู้นำทางวัฒนธรรม ที่มีอิทธิพลต่อประชากรทั่วโลกเลยแหละครับ และศตวรรษที่ ยี่สิบ นี่แหละครับ ที่ถือเป็นช่วงเวลาที่สหรัฐอเมริกา พัฒนาตนจากประเทศอุตสาหกรรม สู่การเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเมือง และเลยไปถึงวัฒนธรรมระดับสากล ที่แผ่กระจายไปทุกหนทุกแห่ง
รอบๆตัวเราเลยใช่ไหมครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ที่คุณโรมานอฟสรุปมาให้ นี่ก็ สองพัน กว่าปีเลยนะคะ แล้วในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นิดเห็นโฉมหน้าของ
ผู้ที่จะมาเป็นมหาอำนาจโลกคนต่อไปหรือยังคะ แต่คุณโรมานอฟไม่ต้องตอบนะคะ อยากให้ผู้ชมของเรา
ส่งความเห็นของคุณเข้ามาคุยกันได้ได้เลยนะคะ นาตาชาอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ
ผมก็จะรออ่านความเห็นของทุกคนนะครับ ว่าจะตรงกับความคิดของผมหรือเปล่านะครับ
แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะทุกคน
รับฟังจบแล้วช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ Global Gauge Official.